คุณอธิชานะคะ ไข้ไม่สูงมากนะคะ สามสิบเจ็ดจุดแปด ก่อนมารพสตได้รับประทานยามาแล้วไหมคะ
รับประทานไปแล้วค่ะ เป็นยาพาราค่ะ
รับประทานเมื่อตอนไหนคะ
เมื่อตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้า เป็นไข้เวียนหัวมา
สองวันแล้วค่ะ
สองวัน ก่อนที่จะเป็นไข้อะค่ะ ไปทำอะไรมาคะ
ไปตากฝนมา
ตากฝน ตอนนี้มีอาการอะไรบ้างคะ นอกจากเป็น นอกจากเวียนหัว
มีอาการปวดเมื่อยตามตัวค่ะ
เจ็บคอไหมคะ
เจ็บค่ะ แล้วก็เพลีย
เออ ไอมีน้ำมูกเสมหะไหมคะ
ๆมีไอค่ะบางที
มีไอนะคะ มีอาการไอ
แล้วก็คันในคอ
คันในคอ แพ้ยาแพ้อาหารไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่แพ้ยาไม่แพ้อาหาร เคยได้รับการผ่าตัด เอ่อ ผ่าตัดอื่นๆไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เคยมีอุบัติเหตุไหมคะ
เคยมีค่ะ
อุบัติเหตุอะไรเหรอคะ
อ่าล้มรถจักรยานยนต์ค่ะ
อืม ล้มรถจักรยานยนต์ คนในครอบครัวมีอาการป่วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ ผู้เอ่อ คนในครอบครัวมีผู้ป่วยเป็นโรคประจำตัวบ้างไหมคะ ไม่มีนะคะ ปัจจุบันอาศัยอยู่กับใครเหรอคะ
อยู่กับพ่อแม่ค่ะ
อยู่กับพ่อแม่ นอนหลับปกติไหมคะ
ปกติ
ขับถ่ายอะไรปกตินะคะ
ปกติ
ปกติอยู่บ้านกินข้าววันละกี่มื้อคะ
ประมาณสามสี่มื้อค่ะ
สามสี่มื้อ ในสามสี่มื้อนี่รับประทานอะไร เน้นพวกจำพวกผักหรือพวกเนื้อสัตว์คะ
พวกเนื้อสัตว์ค่ะ
อืม กิน กินพวกเนื้อสัตว์เยอะนะคะ น้ำดื่ม ดื่มวันละเท่าไหร่คะ
ประมาณสองสามขวด
สองสามขวด เป็นไข้หวัดนะคะ เดี๋ยวจะให้ยาพาราเซตามอลนะคะ กินทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ยาแก้ไอนะคะ เช้าเที่ยงเย็นนะคะ หลังอาหาร แล้วก็ยาแก้เจ็บคอ กินเช้าเที่ยงเย็นนะคะ หากหายแล้วก็หยุดยาได้เลยนะคะ แต่ว่าหากมีไข้สูงขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้เช็ดตัวนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ หากไม่หายแนะนำพบแพทย์นะคะ
ค่ะ